สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับคลิปนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ การเดินทางไปทำงานครับของแต่ละ บริษัทพี่น้องครับ ครับด้านหน้าครับพี่น้องก็จะเป็น บริษัทโชกุนฟูจิพี่น้องครับเพิ่นขึ้นรถพี่น้องครับ ขึ้นรถ มารับ อยู่หน้าหอพักเลยพี่น้องครับครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าพี่น้องครับตอน ช่วงยามแลงนำพี่น้องครับตอนเช้าช่วง6 โมงแลงนำ สองเวลาเพิ่นมารับ พนักงานไปเฮ็ดงานบริษัทพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ฟังทางพี่น้องครับก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งพี่น้องครับ บริษัทโชกุนฟูจิก็ได้เดินทางไปแล้วพี่น้องครับส่วนทางพี่ก็จะเป็นอีกบริษัทหนึ่งพี่น้องครับบริษัท CE พี่น้องครับเพิ่นก็มารอรถ ทำงาน นี่ครับมากันรอกันหลายคนเลยพี่น้องครับบรรยากาศครับ ให้พี่น้องได้รับชมเบิ่งบรรยากาศ นี่ครับการทำงาน หนุ่มสาวโรงงานผู้ใช้แรงงานครับต่างจังหวัดครับ มาเฮ็ดงานครับ เพื่อ ดำเนินชีวิตในการ ดูแลครอบครัว นะพี่น้องเนาะ นี่ครับ บรรยากาศดีหลายพี่น้องครับ มารอรถครับ นี่ครับบรรยากาศ พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องครับการทำมาหาอยู่หากิน ทาง ที่เป็นจังซี่แหละพี่น้องครับทางบ้านเราก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องครับไปไร่ไปนาเฮ็ดไร่อ้อยไร่มันพี่น้องครับ ส่วนทางพี่ก็ ลุกแต่เช้าพี่น้องครับบางบริษัทลุกแต่ตี 4ก็มีพี่น้องครับบางบริษัท มารอรถแต่เช้าพี่น้องครับมารอรถกันครับ บางบริษัทเพิ่นก็ลุกตั้งแต่ตี 4แล้วพี่น้อง ตี 5ก็มี6 โมงเช้ามีพี่น้องครับ บรรยากาศดีหลายพี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เห็นการเดินทางนะครับเนาะพี่น้องเนาะ รถกำลังสิมาพี่น้องครับรถบริษัทนี้เพิ่นจะมาถึงประมาณ6 โมงแลงพี่น้องครับ6 โมงแลงบริษัทเชซีพี่น้องครับเพิ่นจะมาถึงประมาณ6 โมงแลง ครับ ถึง บรรยากาศดีๆพี่น้องครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นพี่น้องครับ ในการทำการทำงาน นะครับ รถช่วงนี้รถบริษัทต่างๆมากันหลายพี่น้องครับเพิ่นจะมารับพนักงานไปเฮ็ดงานพี่น้องครับบริษัทเชซีพี่น้องครับมาถึงแล้วพี่น้องนี่ครับ เป็นบรรยากาศครับ เพิ่นกำลังขึ้นรถกันหลายพี่น้องครับนะครับ รออยู่นี่ก็ประมาณสัก20กว่าคนได้พี่น้องครับประมาณ20กว่าคน รออยู่นี่พี่น้อง ช่วงเฮ็ดงานเข้ากะดึกพี่น้องครับนี่ครับเป็นรถบริษัทพี่น้อง คันบักใหญ่พี่น้องครับบริษัท KCE พี่น้องครับ ได้รับมาตรฐาน ISO 9001ครับระบบการบริหารคุณภาพพี่น้อง ดีหลายพี่น้องครับบรรยากาศ เฮ็ดงานยามแลงเข้ากะดึกพี่น้องครับ คลิปนี้พี่น้องที่ชอบกดแชร์กดติดตามกดใจเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อพี่น้องครับในการไปทำการทำงานโรงงานเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ